ถ้าอึดถึกทนต้องนึกถึงรุ่นนี้นะนี่ผ่านไปแล้ว 13 ปีผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาท
3,000 บาท
ถึงรถจะปีลึกนะครับแต่เจ้าของดูแลดีนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะปกติเบาะพวกนี้มันจะย้วยหมดแล้วนะถ้าใช้มาเยอะๆภายในสะอาดสะอาดอยู่เลยปุ่มกดเห็นไหมไม่มีรอยถลอกเลยสามารถมาเช็คสิทธิ์จะตั้มได้นะถ้าได้สิทธิ์ได้วงเงินขับรถกลับบ้านได้เลยปูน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 รับตัวเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับถ้าอึดถึกทนต้องนึกถึงรุ่นนี้นะนี่ผ่านไปแล้ว 13 ปีกับ Toyota Corolla Altis 1.6e CNG โรงงานนะปี 2012 จน 2013 เปิดตัวนะป้ายแดง 800,000 กว่านะ 850,000 ได้ถ้าจำไม่ผิดนะวันนี้ให้ราคาแบบโคตรดี 179,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาทเจ้าของเดิมนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะและเพิ่งเข้าศูนย์เมื่อเดือน 5 ที่ผ่านมานี้เองนะมาดูสภาพตั้งแต่ตอนรถเข้ากันเจ้าของดูแลดีมากนะดูครับสันลอนเห็นไหมเม็ดอาร์ตแผ่นกันความร้อนสมบูรณ์มากครับผมฝาไม่มีขยับเลยไม่มีรอยไขเลยข้างล่างไม่มีรอยหักไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยงอรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้เลขไมล์แท้เช่นเดิมครับผมด้านข้างมาพร้อมแม็ก15 ยางปี 2023 เจ้าของเดิมติดพรมกระดุมเรียบร้อยเลยเบาะเป็นเบาะหนังนะเป็นเกียร์ออโต้นะดึงดูสักหน่อยนี่แน่นมากด้านนอกด้านในสีเดียวกันเห็นไหมปกติเบาะพวกนี้มันจะย้วยหมดแล้วนะถ้าใช้มาเยอะๆมาท้ายนะเป็น Toyota Corolla Altis 1.6e CNG โรงงานนะครับเซ็นเซอร์กะระยะ 2 จุดนะครับผมมาด้านหลังมาดูท้ายหน่อย ท้ายสวยงามเห็นไหมแม่แรงอยู่ครบนะข้างหลังนี่ติดตั้ง CNG โรงงานมาเรียบร้อยนะใครมองหารถใช้งานนะไปทำงานไม่คิดอะไรเยอะนะแล้วแบรนด์นั้นไม่แพงด้วยนะกับแคมเปญดีๆบัตรประชาชนใบเดียวออกรถเพียงท่านมีผ่อนบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซี่บายผ่อนบ้านผ่อนรถหรือมีสินเชื่อต่างๆที่เกิดขึ้นแล้ว12รอบบินสามารถมาเช็คสิทธิ์จะตั้มได้นะถ้าได้สิทธิ์ได้วงเงินขับรถกลับบ้านได้เลยปูนปูนมาแล้วไม่ได้สิทธิ์ไม่ต้องเสียใจติดเอกสารมาให้ตั้มหน่อยบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement 6 เดือนขับรถกลับบ้านได้เช่นกันก่อนจะส่งท้ายปีนะ2568นะครับตั้มมีของขวัญวันเกิดให้ด้วยนะลูกค้าท่านใดที่มาซื้อกับผมนะวันที่มาทำสัญญามีสลิปเอาสลิปมาแลกคูปองน้ำมันกับตั้มได้อีก 1,000 บาทนะครับผมมาภายในสะอาดสะอาดอยู่เลยปุ่มกดเห็นไหมไม่มีรอยถลอกเลยถึงรถจะปีลึกนะครับต้องบอกงี้ไมล์วิ่ง 200,000 กว่าก็จริงแต่เจ้าของดูแลดีนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะกับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6e CNG โรงงานปี 2012 จน 2013 ตั้มขาย 179,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาทโทรให้ไวนะครับ 091-120-2384 ขอใส่ตั้มนะครับเดี๋ยวตั้มดูแลให้ครับ